อันนี้ค่ะ Little Bit
แล้วว่าจินไปแล้วอะ
Come back come back
รู้สึกว่าหายแล้วอะ พี่จินเป็นอะไร
พี่จินเป็นอะไรอ่ะ จินไม่รู้จะกินอันไหนก่อนดี กันดิว
สยามนะคะ สยาม
สยามเหรอ
เร็วเร็ว
เราจะมาทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สยามนะคะถิ่นเก่าของพ่อเหว่งแต่พ่อเหว่งไม่ได้มาติดงานเมื่อก่อนพ่อเหว่งอยู่แถวสามย่านเราก็จะมาเดินสยามกันบ่อยมากตุ๊กไม่เคยพาลูกมาเดินสยามเลยเคยมาแต่แบบโฉบๆไม่เคยจริงจังแบบว่ามาแวะร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะพาเด็กๆมากินสยามนะคะ
กินสยามเลยเหรอคะ
กินที่สยาม
ถ้าสมมติพูดถึงสยามนึกถึงอะไรคะ
พูดถึงสยามเราจะนึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี๋ใช่ไหมแล้วก็ขนมครกที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะแต่เดี๋ยวพาเด็กไปกินดูดีก่อนทางบ้านเคยกินร้านดูดีกันหรือเปล่ามันอร่อยมากเลยนะเราก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็น
มาสยามครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
มาเองมางาน Social Award Thailand Social Award แต่ว่าก็คือเดินผ่านไม่ได้เดินอยากเดินใจจะขาดอยากเดินสยามอยากเดินช้อปปิ้งนู่นนี่อยากเดินมากเลยแต่พอดีมากับพี่เวงก็คงจะไม่ได้มีโอกาสนั้นตอนนี้มากับลูกนะคะเราก็จะเดินได้อย่างชิ <laughs> มากับลูกก็เชื่อว่าเราจะมีโอกาสนั้นเพราะว่าลูกก็อยากจะกินแต่ไอติมอยากจะดูแต่ของเล่นแล้วก็มีวัยรุ่นเต็มไปหมดเลยเรารู้สึกไม่
แต่ว่าไม่ได้เดิน ก็ไม่มีโอกาสนั้นเหมือนกัน
belong จำได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่มาเดินสยามจริงๆอ่ะตอนยังไม่แต่งงานเลยอ่ะช่วงสงกรานต์มาเดินสยามกับพี่เวงแล้วจำได้ว่าโดนสาดน้ำแอนดริวสาดน้ำเราอ่ะ
แอนดิว
นั่นแหละจำได้
เรนนี่ก็หลับไปแล้วนะคะอดกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะไอติมอ่ะอดกินไอติมอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ว้าคนหลับอดกินไอติมเลย สู้ไหมสู้ สู้สู้สู้
รู้ไหมทำไมเรนนี่ต้องหลับ
ทำไมอะคะ
มันตอนมันเวลาที่เรนนี่ต้องหลับแล้ว
อ๋อ
เรนนี่ง่วงนอนเลย
ไปแล้วเหรอ ไป เมนูก็จะเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยนะคะมะนาวเอาใหญ่โฟ งั้นตุ๊กเอานี่ ว่ามีไว้น้ำตกต้มยำนะคะก็อันนี้จีนก็เอาเกี๊ยวไปละกัน อ่ะงั้นแม่สั่งให้จินนะ อันนี้คือ
หิวแล้วค่ะ <laughs> หิวแล้วเหรอคะ
หิวมากนี่คือแคบหมูดูดีสยาม
ไม่หิวเลยหิวไอติม
You don't wanna eat? You have to eat
โอเค
before I
โอเค
มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
มันคือเกี๊ยวที่เผ็ดเผ็ด
โอ้ของน้านาวเกี๊ยวใหญ่มาก ของน้านาวเกี๊ยวไปเองอ่ะ
เกี๊ยวเผ็ดหรือ
นี่ของแม่
อันนี้เปลี่ยนเป็นเส้นหมี่นะอันนี้เป็นเกี๊ยวหมี่
เปล่า เกี๊ยวเผ็ดหรือเปล่าอ่ะ
เรนนี่ก็หลับ
นี่ค่ะหน้าที่พอ
แอบดูน้านาวนะคะนั่นคือน้านาวนะคะ
น้องยาเล็กสวยจังเลย
ถ้าสมมติทุกคนกดไลค์มาเยอะๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้านาว one day with น้านาว
ใช่ค่ะกดมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายวันเดย์วินานาให้เห็นเต็มๆเลยค่ะตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอน นี่โหน่ากินมาก จี๊ดจ๊าดมาก จี๊ดจ๊าดมากเลยนะจี๊ดจ๊าดมากเลย
โอ้โหจินเจอร์
จินคะ Can you calm down a little bit? โอ้โห จิน วิถีเด็กกินยา นี่ คุณพระคุณเจ้า เนี่ยรสชาติรำลึกถึงความหลังสมัยแม่ยังเด็ก เดี๋ยวเราจะไปตามหา ขนมครกใบเตยกันค่ะ
What are you talking about?
เราทำคลิปแม่ตุ๊กหลงที่สยามดีกว่า
นี่เราอยู่ไหนเราอยู่สยามแต่เราต้องไปทางไหน
ที่นี่ที่ไหนคะ
แต่ตอนนี้เราหลงอยู่ เวลาเราเดินสยามอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราเตี้ยตันแก่
นี่ไง <laughs>
นี่นะคะ
ขนมครก ใบเตย
ขนมครกใบเตยสยามสแควร์เราก็ไปตามหาขนมให้พี่จินกันดีกว่า
ไป
อุ้ยเรนนี่ตื่นแล้ว
เออเรนนี่ตื่นแล้ว กินติมไหมคะ <laughs> แต่ก็หลับต่อ หายติมกินดีกว่า
และนี่ก็ตื่นแล้วนะคะ ก็เลยพามากินอะไรรองท้อง นี่คือรองท้องหรืออาหารหลัก กินข้าวเหนียวไก่ย่างรองท้องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินขนม
จิ้มเองจะกินเอง อร่อย โอ้โห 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 โอ้โห
นี่กินหมดแล้ว
โอ้โห
โหเกลี้ยงเลย
ไปค่ะ เราตามแม่ไปนะคะ แม่ออกจากพิกัดแล้วนะคะ แม่ตาเป็นประกายมากเลยค่ะ เป้าหมายผิดเพี้ยนไป
เราไปกินไอติมเราจะพาลูกมากินไอติม
นี่คือร้านไอติมเหรอนี่
ร้านไอติม
นี่ไม่ใช่ร้าน
อันนี้คือร้านไอติม
จิน
เจน
จิน we can go upstairs now.
เอาจินไม่กินไอติมแล้ว
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า ไปแล้วว้าว จริง โอ้จริ
เขาไม่มีช้อนให้เราเหรอ
ง
นี่
<laughs>
มึนงงมากเลยนะคะว่าเราจะกินกันยังไงดีนะคะ
อยากกินอ่ะ
อยาก ฉีกจินฉีกเลยจิน
โอเค อ๋อนี่ไง
อะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ว้าว
เลยมากเลยอะ
วินนี่ ชอบไหมอะไรนี่โอ้โหคงจะชอบแล้วแหละ นี่สีชมพูนี่สีชมพู
เออระวังหก มันจะหก อันนี้จินไม่รู้จะกินอันไหนก่อนดี กัดนิ้ว โอ้ยอีกแล้ว
ไอ้นี่กัดนิ้วแม่อะ จิน
อันนี้ค่ะ Little bit
แต่ว่าจินไปแล้วอะ
ทำได้
รู้สึกว่าหายแล้วอะ พี่จินเป็นอะไร
พี่จินเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยลิ้นสี
ลิ้นฟ้าเลยอะ
ลิ้นสีฟ้าเลย
นี่กินติม
กินสายไหมสบายลิ้นมากเลยอ่ะ
ทำไมอะ
เพราะว่าไม่ต้องเคี้ยว
อ๋อ
ละลาย
ไม่ยอมแพ้
ผู้หญิงเขายอมแพ้กันแล้วลูก
พอยังคะ
ข้าวก็กินแล้ว
ถ้าเราไม่จบด้วยชานมเราก็จะถือว่ามาไม่ถึงสยามนะคะเราก็จะมาต่อ
เราจะจบด้วยชานมด้วยเกือบ100กว่าคิวหรือเปล่า เราได้สั่ง ชานมไข่มุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งรอก่อนน่าจะนาน อะไรนะ คนนั้นใครอ่ะ
เขาชื่อ พี่เอสุภชัย เรนนี่อึ้งไปเลย บ๊ายบายจ้าเรนนี่
ไปทำได้
อะไรอ่ะ เจอพี่เอสุภชัย โอ้โหมาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ชานะคะนี่เป็นนม
อุ้ยข้างนี้ตรงนี้อุ่นๆร้อนๆแต่ตรงนี้จะเย็นนะคะ แน
โอ้
่ กินต่อ
ถ้าอย่างนี้ไม่อร่อย
แล้วถ้าอย่างเมื่อกี้
อ๋อ
อร่อย
อ๋อ
โอเค
แล้วถ้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ยังไง
บอกทางบ้านถ้าใครกินไข่มุกนะคะ ต้องเคี้ยวดีๆนะ นี่เขาเคี้ยวชำนาญเคี้ยวเก่งละ ช่วงแรกนี่ให้ลองนิดนึง ถ้าจะต้องหั่นไข่มุก กินอะไรก็ต้องระวัง ลูกชิ้นก็ต้องระวัง
หมุนได้ด้วย
แต่อย่ากินเยอะนะคะ มันอ้วน
อ้วนไหมคะ ถ้ากินเยอะ
เนี่ย
<laughs> ทำหน้าตลกตลอดเลย
ก็เดินสยามกันถึงดึกดื่นนะคะ ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนี่ก็ตื่นตาตื่นใจกับการเดินสยามครั้งแรกนะคะ เราจะเอาขนมไปฝากพี่เหวงแล้ว ว่าพี่เหวงจะดีใจแค่ไหนแล้วมีขนมครกใบเตยฝากเขา
Please subscribe here. กดทักทายตรงนี้ค่ะ บ๊ายบาย Love you.